มื้อนี้ครูมอไม้แห้งสิพา ปลูกผักหวานครับอันนี้คือการเตรียมปลูกผักหวานนะครับขั้นตอนนะครับ เราต้องเตรียมดินดินนี่บ่แม่นดินนาครับดินพื้นธรรมดานี่ ต้นผักหวานนั่นสิปลูกบ่ค่อยได้ ปลูกบ่ขึ้นนะครับปลูกผักหวานนี่จะปลูกไม่ขึ้นถ้าดินธรรมดา นะครับเอาก็ซื้อดินมาใส่นี่นี่ครับดินดินผมเอามาใส่สองรถดินปนลูกรัง นะครับดินเหนียวปนลูกรัง ฮะหลังจากดินเหนียวปนลูกรังเสร็จ เขาก็ต้องสิ่งที่ขาดไม่ได้คือไม้ไม้เคียง ไม้ร่มเงา นะครับแต่ว่าอาศัยต้นตะขบนะนี่นี่ตะขบ ผมต้องเอามาลงก่อนครับ มาลงไว้คือจังต้นนั้นผมลงไว้แล้ว นะครับปลูกไว้ พออันนี้แตกใบครับให้มันได้ร่มเงาแล้ว เราก็ต้องลงไว้หลายๆครับเราสิปลูกขนาดนี้ เราสิปลูกบริเวณกว้างขนาดไหนก็ตามนะครับเราต้อง ให้ได้กว้างที่สุดอยากได้หลายอยากได้ปลูกร้อยเป็นร้อยต้นเราต้องเอาขี้ดินลงหลายๆนะครับให้มันเป็นดินยกสูง นะครับเพื่อว่าตัวนี้ ผักหวานเนี่ยเขามักท่านครับถ้าปลูกเรียบเขาสิว่าขึ้นหรือโอกาสตายสูง นะครับฉะนั้นวิธีการหลักๆก็คือเฮ็ดแบบนี้ครับปลูกไม้เคียงหรือว่าใส่ต้นนะครับดีที่สุดคือต้นตะขบครับดีที่สุด เพราะหลังจากนั้นนะครับเนี่ยผมจะลงไว้นะครับลักษณะนี้ นี่คือการเตรียมดินก่อนเตรียมดินเตรียมบริเวณนะครับเพราะว่าต้นบักต้นของของผมเพาะไว้แล้วนะครับเพาะต้นไว้แล้วหรือตอนไว้แล้วครับรอถ้าใส่ตอนนั้นเทื่อเดียว อ่านี่คือการเตรียมนะครับขุดหลุม นะครับปลูกตะขบนี่นะครับ อ่ะ ผมจะปลูกตะขบเอาไป เขาสิกาว่าสิเอาซ้ำไหนสิเอาโฮมซ้ำไหน นะครับ ซ้ำใดโฮม นี่ครับบ่บ่มีแนวยากครับ ลงเลย กาว่าให้โฮมมันถึงกัน นะครับ พอโฮมมันถึงกันนี่ ส่วนตะขบบ่อึดครับน้ำบ้านไหนก็บ่อึดขอบ่ได้ก็เลย สำคัญต้องมีต้นผักหวานถ้าผู้ใดบ่มีเพาะแห่งใดครับ ซื้อตลาด ซื้อตลาด ง่ายดี นะครับต้นละสามสิบบาทเอามาลงได้เลยครับนี่นี่ก็สามารถปลูกได้รอบ อยากได้จักจักต้นอยากได้พื้นที่กว้างเท่าไหร่นั่นนะครับเขาก็สิบ่อึด ผักหวานกินครับ โลละร้อยสองร้อยนี่สบาย เอาเฮงนี่ครับ บ่เกินสามปีได้ผลนะครับเรียบร้อย ขันหดน้ำมันนะครับคำปะไตเอาคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องครับวิธีการเตรียม นะครับ นี่ครับผมก็ติปลูกของผมนี่แหละ เนี่ยผู้ใดอยากเอาตัวอย่างแบบผมก็ได้ครับแบบง่ายๆนะครับเอาดินลงซื่อๆดินผสมลูกรัง เนี่ย อยากได้หลายก็ลงหลายครับดิน ก็สิบ่ผิดหวังนะครับง่ายๆ นะครับนี่เสร็จอีกแล้วครับต้นหนึ่ง เบิ้งนี่แหละว่าปลูกแล้วแล้วต้น ตะขบมันตายบ่ตายต้นตะขบตายอย่าพากันปลูกเลยพี่น้องตายเบิดเด้ ขาดทุนหนดผักหวานต้นผักตะขบบ่ติดนี่อย่าเอามาปลูกเด็ดขาดครับ นะอย่าปลูก นี่คือวิธีการง่ายๆ สามารถลอกเอาของผมได้เลยครับ นี่ ง่ายป่ะครับ ง่าย นะ แล้วนี่ครับนี่ปลูกไปเลย เอาสิ อีกต้น บางคนก็ว่าปลูกหลายแท้ว่าแม่นเด้ ปลูกหลายโฮมดีครับไม่ต้องห่วง ตะขบเวลาเขาอายุ หลายปีมาต้นตะขบก็ตายลงเองครับ เราห้าเขาก็สิแตกต้นน้อยต้นนี้ตามกันมาเลี้ยงกันต่อไป นะครับ เอาอย่าพยายามปลูก ปลูกเสแดดล้นๆนะครับ บางคนอาจจะเข้าใจว่าการเขาบ่ปลูกล่ะ มันจะตายบ่ตายหลายนะครับตายหลายตายแท้ๆมันตายหลายล่ะ แล้วค่ะมันต้นถ่วมหัวแล้วแล้วเขาจังเอาต้นไม้เคี่ยงออก นะครับ มันก็สิง่ายกว่า นะครับเอาปลอดภัย ใส่หลักการนี่ดีที่สุดแล้วครับ อ่านี่ครับได้อีกต้น นี่ นะครับปลูกซ้ำนี่ครับง่ายๆผู้ใดก็ปลูกได้ นะครับบ่ได้มีอีหยัง นี่วิธีการขั้นตอนการเตรียมการปลูกผักหวาน ป่านะครับ แค่ได้ต้นนี้แล้วก็ หลังจากนั้นเราซื้อต้นผักหวานนำตลาดมาลงก็ได้ครับง่ายๆเอาสำนี้ฝากพี่ฝากน้องครับง่ายลำลำเรื่อยๆ นะครับปลูกผักหวานซื้อกินได้ตลอดคลิปนี้คู่มาแหงก็ฝากไว้สำนี้ครับบ๊ายบายครับผม